สวัสดีครับผมตาหนุ่มโซลาเซลล์นะครับผมเนาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดนะครับอยู่หน้าเหมือนเดิมครับผมเนาะนอนนาครับวันนี้นะ นะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับกับแบตเตอรี่ ชุดนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ lifepo4 นะครับผมเนาะ เป็นรุ่นแบตยาวนะครับรหัสมันเนี่ยผมจำไม่ได้นะ น่าจะเป็น 46160 หรือเปล่านะถ้าผมจำผิดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเป็นแบตยาวนะ22 แอมป์ ต่อก้อนนะครับ 3.3 3.2 โวลต์นะครับผม 22 แอมป์ต่อก้อนนะครับผม4ก้อนก็เป็น12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ถ้าต่อในระบบ12ก็12 โวลต์22 แอมป์นะครับผม4ก้อนนะครับเอามาอนุกรมกันนะครับเนาะ พอดีนะครับเกิดเป็นคำถามขึ้นมานะครับต้องขอบคุณ คุณพี่ด้วยนะครับผมที่ เป็นการเกิดข้อสังเกตเนาะนะครับพอดีพี่เขาคอมเมนต์มาผมขอบคุณพี่มากๆเลยนะที่คอมเมนต์มาบอกนะครับผมเนาะ เขาบอกว่านะครับสวัสดีครับพี่หนุ่มในช่วงคลิปเวลา15 นาทีถึง24 วินาทีนะครับคือผมสังเกตเห็นว่าพี่หนุ่มไม่ได้เสียบสายผินตั้งแต่ขาแรกครับมันมีผลไหมนะครับเขาบอกว่ารบกวนให้ดูให้ทีครับผม พอลองพอกกดูเห็นว่าเริ่มเสียบสายเช็คผินที่ขา2เลยมันมีผลไหมครับนะครับที่ ไหมครับสงสัยมากๆถ้ามีผลแต่ไฟที่บอร์ดเช็คก็ยังติดอันนี้น่าคิดครับปลมีผล มีพลาดกันได้เป็นของธรรมดาครับผมเนาะนี่ก็ เป็นที่น่าสังเกตนะครับขอบคุณ เพื่อนๆด้วยนะครับที่แชร์มาก็เยอะอยู่นะไม่ใช่แค่พี่เขาคนเดียวนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อพี่เขานะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะอ่านชื่อผิดนะครับผมเนาะ ก็ไม่ได้มีแค่ที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์เดียวนะมีหลายต่อหลายคอมเมนต์นะครับผมเนาะ อันนี้ก็พี่อะไรนี่ ของเสียของเลยครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับผมเนาะไม่เป็นไรครับซื้อใหม่ครับ ต้องรอเงินเดือนออกนะครับผมเนาะแต่ใน ตัว BMS นะครับตัว BMS ของ Daly นะครับมันน่าจะมี Active Balance ในตัวนะแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะแค่ประมาณ 1.2 นะครับ 1.2 แอมป์นะครับผม ถ้าเราใช้โหลดเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเกี่ยไม่ทันนะ แต่เผอิญนะครับผมใช้แค่เป็นแสงสว่างมันน่า จะโอเคอยู่นะครับผมเนาะเดี๋ยวรอสิ้นเดือนนะครับ เดี๋ยวจะได้ซื้อ Active Balance มาใส่นะครับผมเนาะ จาก พี่เขาที่ให้ ข้อสังเกตมานะครับเขาบอกว่า ในบอร์ดตัวนี้นะในบอร์ดตัวนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมทำความเข้าใจบอร์ดตัวนี้ก่อนนะโมดูลตัวนี้ก่อนนะครับ ผมได้มา จาก Lazada นะครับตัวนี้นะครับพอดีว่าผมขี้เกียจไล่สายนะที่จริงมันไล่ตรงนี้ก็ได้นะครับเอามิเตอร์จ้ำนะครับวัดดูนะตรงนี้ก็ได้นะครับไล่ไปทีละสายทีละสายนี่ก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าเผอิญนะครับผมอยากให้มันชัวร์นะอยากให้มันเป็นอะไรที่เป็น มาตรฐานนะครับผมก็เลย ลองหาบอร์ดตัวนี้มานะครับผมดูคลิปหนึ่งนะครับกรอบ เป็นแบตเตอรี่นี่นะครับแบตเตอรี่แพ็คนะพอดีผมเห็นแวบๆนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับเขาใช้บอร์ดตัวนี้เช็คนะครับ เขาบอกว่าเป็นบอร์ดเอาไว้เช็คนะ ผมเห็นแค่มันออกแค่แวบเดียวนะครับ ผมก็เลยลอง search หาอยู่ใน Shopee ออนไลน์ต่างๆนะครับเนาะก็เห็นมีใน Lazada มีนะครับเนาะผมซื้อมาก็120 กว่าบาทเนี่ยนะครับตัวนี้นะก็ถือว่าแพงอยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวนี้คือเข้าประเด็นนะครับ พี่เขาบอกว่าผมเสียบขาที่1ขา B ลบเดี๋ยวไม่ได้เสียบนะครับมาเสียบขาB2 ไอ B1 กับ B1 เลยนะครับผมแล้วทำไมไฟมันยังติดนะครับ นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบสายให้ดูนะครับสมมติตัวนี้สายเป็นผินนะครับเป็นสายผินที่เป็น มาจากตูด BMS หรือ Active Balance นะครับผมเนาะ ในตัวนี้นะครับมันจะเขียนว่าขาลบ B ลบก่อนนะ นี่ครับ B ลบ B1 B2 B3 มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง B อะไร B20 นะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นผินขนาดเล็กอันนี้จะเป็นขนาดกลางนะ นี่นะครับมันก็จะมีเขียนว่า นี่ครับ BC 0 BC 1นะครับอันนี้ก็ไล่ไปนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็น BC 0 BC 1นะครับก็ไล่ไปนะอันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับผมเนาะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟนะไฟดวงเล็กๆจะติดตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ นี่นะครับผม เดี๋ยวมาเข้าประเด็นกันนะครับ เวลาเราจะเช็คนะครับเราต้องเอา B1 ออกมาก่อนนะ B ลบนะ B ลบก็คือสีดำนะครับนี่นะครับ สีดำนะ B ลบนะครับเราก็หงายออกงี้นะ นี่ครับช่องนี้มันเป็น B ลบนะ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปช้าๆเดี๋ยวผมซูมให้เห็นเลยดีกว่าเนาะ นี่จะชัด นี่คือน่าจะชัดมากเลยนะครับผมเนาะ นะครับมันจะมี B ลบ B1 B2 B3 B4 นะ B ลบอยู่ไหนนี่นะครับ B ลบก็คือ นี่นะครับสีดำนี่นะสีดำนะครับ นี่นะ ผมจะเสียบนะ เสียบตั้งแต่ขาหนึ่งนะนี่ครับขา B ลบนะ เสียบเลยนะครับผม ขอต้องขออภัยนะครับพอดีมันสายมันสั้นนะครับ ตั้งแต่ขาหนึ่งนะ นี่นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับผมไฟติดนะนี่ครับติดสีดวง นี่ให้เห็นนะครับ ไม่มีขาเหลือนะ นี่นะครับไม่มีขาเหลือนะ นี่นะครับดูจากนี้นะถ้าผมเสียบขาที่สองมันต้องเหลือขาหนึ่งถูกต้องไหมครับนี่นะ <laughs> นี่นะครับผมอันนี้คือเป็นคลิปที่ เพื่อนๆอยากให้ผมทำอีกสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะนี่นะครับผมเสียบตัว B ลบนะนี่ครับ B ลบอยู่นี่นะ B ลบแล้วก็ไล่ไป B1 B2 B3 นะครับนี่นะจนถึงB4 นะครับนี่นะครับไฟก็ติดนะ4ดวงนะครับ2 4นะครับผม ขาไม่ได้ลอยนะครับขาไม่ลอยขาหนึ่งนะมีครบทุกขานะเสียบครบทุกขานะครับนะ น่าจะชัดเจนนะครับภาพมันอาจจะ คลิปที่แล้วภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับผมอาจจะไม่ได้ซูมเนาะผมอาจจะ ภาพอาจจะเบลอนะครับผมหรือมันอาจจะเป็นภาพซ้อนนะครับอาจจะมองเห็นแค่ขานี้ที่มันโผล่ออกมาขาหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ เห็นชัดไหมครับชัดอยู่เนาะอันนี้คือชัดชัดมากเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ สีดวงนะ คลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนนะครับผม นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาหนุ่มนะครับทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นะครับก็วันนี้นะครับผม มาทำคลิป ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะ ว่า ตรงนี้นะครับผมต่อถูกต้องนะครับผมเนาะก็ขอบคุณอีกรอบนึงนะครับที่ คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เพิ่มเติมนะครับบอกมาได้นะบอกมาได้นะครับ ถือว่าแชร์ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์มาให้เพื่อนๆ เพื่อแบ่งปันด้วยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ